ก็มาจากจังหวัดชัยภูมินะคะฟันตัวเองนี่คือไปทำที่อยู่ที่ชัยภูมิไปขอนแก่นก็คือคุณหมอว่ามันโอ๊ยไม่ไหวแล้วคือต้องต้องถอนทิ้งอย่างเดียวแล้วก็จะใส่ฟันปลอมคือเราก็คิดว่ามัน ไม่สะดวกค่ะไม่สะดวกมากๆที่สุดเลย <laughs> ก็เลยแบบว่าโอ๊ยก็หาหาหาแล้วก็มาดูที่นี่คือมาตอนแรกที่มาวางแผนกับคุณหมอคือประทับใจเลยคืออยากจะทำเลยอยากจะทำเร็วๆด้วย
แล้วก็ดูรีวิวคนที่ทำไปแล้วอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็เห็นว่าที่เนี้ยราคาแบบถูกกว่าที่อื่นเยอะแล้วคุณหมอก็แบบดูแลดีมากค่ะก็เลยตัดสินใจตอนปรึกษาก็คือเออทำเลยอ่าเจ็บไหมก็ก็เจ็บแต่เจ็บในแบบที่ทนได้
พอมาทำจริงๆแล้วก็มันก็ก็นิดหน่อยอะฮะช่วงช่วงที่ผ่านะฮะแต่หลังจากนั้นนี่ก็ไม่ไม่เจ็บแล้วก็ค่อนข้างฟื้นตัวเร็ว
วิการวิธีการทำเขารู้สึกว่าเขารอบคอบมากเขามีการแจ้งเราก่อนเลยว่าจะทำอะไรจะทำอะไรจะฉีดยาชานะอาจจะนั่นจะนี่จะบอกเราก่อนให้เราเตรียมตัว
หลังจากฝังไปแล้วก็ใช้งานได้ดีนะฮะ
คือมันสะดวกมากค่ะสะดวกที่สุดเลยแบบว่าเราก็มั่นใจแล้วก็ทานไปก็แบบไม่ต้องกังวลแต่ก่อนนี่คือแบบผู้จะทานอะไรนี่ไม่มั่นใจเลยแล้วก็ไม่ค่อยๆจะกล้าทานกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยค่ะก็คือมั่นใจแล้วก็แบบโอ้ยดีค่ะ <laughs> สรุปว่าดีมากค่ะ
ข้อแรกเลยที่ตัดสินใจมาทำเนี่ยก็เพราะว่าราคา ยุติธรรมไม่ไม่ได้ไม่ได้แพงอย่างหลายๆที่ที่เคยไปถามแล้วตกใจ แล้วก็ ดีที่สุดก็คือหมอทุกคนเนี่ยเป็นกันเองมากเหมือนจะเป็นเพื่อนกันเลย <laughs> เวลาคุยกันเวลาอะไรกันทำให้เราเวลาทำแล้วเราสบายใจ
ที่นี่คือคุณหมอแนะนำตั้งแต่เริ่มแรกเลยว่าจะหมดเท่าไหร่ต้องจ่ายยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็คือเป็นไปตามแผนนะคะมันมันโอเคค่ะ <laughs> ก็คือคุ้มอะค่ะ คุ้มมาก